เกี่ยวใส่คอมเมนต์กับพี่น้องเด้อ อันหมวดคอมเมนต์นะนะขอร้องแหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับนางมนกับไอ้เคยขอยบ่ต้องเม่นมาข่อยกับแม่น้อยดอก บ่ต้องเม่นมา มันบ่แม่นเรื่องของใครข่อยเข้าใจบ่ ไปบอกเขาผุดไปเม่นซ่องอื่นผมบ่ต้องมาบอกถ้าข่อยฮู้ดีบ่ต้องมาบอกบ่ต้องสาระแนบอกดอกฮู้จักอยู่ดอก ต้องมาบอก จักสิบอกเฮ็ดหยัง บ่เข้าใจเลย ย่านบ่ฮู้ปานนั้นบ่ฮู้แล้ว อืมฮู้ในสิ่งที่ซุเจ้าผิดผิดนั่นแหละ อืม ถ้าเขาเฮ็ดผิดนั่นนั่นอีหลีนะเขาก็ถูกจับแต่หึงแล้ว เขาบ่ลอยนวลแนวนั้นดอกบ่ต้องมาบอก เขาซ่อโกงจังซั่นซ่อโกงจังซี่ เขาสิแจ้งจับจังซั่นแจ้งจับจังซี่ จักสิบอกเฮ็ดหยัง จักสิมาเว้าเสนอหน้าเฮ็ดหยัง บ่ต้องมาเว้าบ่ต้องมาบอก บ่ได้อยากรับรู้เพราะว่ามันรู้แล้ว อืมคันเขา สิถูกจับนะเขาก็จับแต่หึงแล้ว บ่ถามจุเจ้ามารายงานมาบอกดอก ตำรวจเบิดมุกดาหารรู้จักเขา จักสิมาเว้าเฮ็ดอิหยัง งงซุเจ้าคือกันสิแม่นว่าอยากรู้อยากเห็นอยากสืบเรื่องของเขาแท้ๆ